อ่ะสวัสดีครับ เรามาดูลาล่า อ่ะงานใหม่ ไลแมนลาล่าแอปดำ พอเข้าไปอ่ะ มันยังกดไม่ตรงนะ นี่ อ่ะยังปรับไม่ได้ ปัดทิ้งก่อน เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เพิ่มเติมโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้มันให้มันปรับได้สามระดับ เลื่อนไปล่างสุด ทีแรกมันปิดใช่ไหมเปิดสามอันเนี้ย บังคับแอปหน้าต่างอะไรอ่านเอาแล้วกัน อ่ะ ผมเล่นให้ดูนะ ออก แล้วเวลาเวลาขับกดอ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีให้สลับด้าน พัฒนาซอฟต์แวร์อยากเข้ามาแล้วเข้าทีเดียวเลย เดี๋ยวต้องปรับตัวหนังสือใหญ่นะไม่งั้นมันกดกดไปตรงจุด มันจะกลายเป็นกดสองที่ บังคับทิศทางอะครับไปทางซ้ายทางขวาอะไรน่ะ เวลาเราขับกดใช่ไหมเราจะกดด้านซ้าย เราแค่สลับหน้าจอครับ สักครู่นะหาก่อน อันนี้เครื่องเครื่องเพื่อนที่มาเปลี่ยนแบตนะ ก็เลยไล่ให้ปรับเล็กสุดเนี่ยสามร้อยยี่สิบภาพเคลื่อนไหวปิดหมดมันจะไม่เหมือนแอปลาล่าสีส้มสีส้มถ้าเร็วเกินว่าวเครื่องเครื่องชาร์จว่าว บังคับทิศทางเห็นไหมเรียงไปทาง กลับด้านครับ พอกลับด้านแอปมันจะกลับด้านเหมือนกันแล้วก็กดทางซ้ายเวลาขับรถ แล้วแต่คนถนัดแต่ผมถนัดทางนี้ทางขวาผมก็อยู่ทางทางเดิมนี่ทางขวาทางเดิม อ่ะออกโหลดแอปตัวนี้มานะ เห็นไหมพิมพ์ไปภาษาไทยเลยปรับอักษร แบบอักษรปรับขนาดใหญ่ พอโหลดมาใช่ไหม พอโหลดมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งออกก่อนอ่ะกดเข้าไป รอ โฆษณาก็รอนะครับ
What happened me? Mafia? And what we
กาบาท มาที่แรกอะมันจะเป็นไงบวก หรืออะไรจำไม่ได้แล้วอ่ะมันจะเพิ่มเพิ่มได้อ่ะ แล้วเพิ่มไปให้มากที่สุดเลยอ่ะสองสองร้อย สองร้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมเพิ่มไปแล้วกดใช้
แอปสารพัดนึกโหลดเลย อะไรก็มี
แป๊บหนึ่งนะรอโฆษณาก่อน
ชอบเฟรนช์ฟรายมี
พอใช้เสร็จอันนี้ไม่ต้อง กลับย้อนกลับปัดทิ้ง ทีเนี้ยมันจะใหญ่ตรงหนังสือจะใหญ่กว่าเดิมเห็นไหม แต่ทีเนี้ยมันยังไม่พอนะ เข้าไป การแสดงผล เลื่อนไปอันที่อ่าปรับตัวอักษร ขนาดตัวอักษรหรือเปล่าเนี่ยอ่าขนาดตัวอักษร เลื่อนมาเนี่ยครับสุดท้ายใหญ่สุดเลย ปัดทิ้ง อ่ามาดูแอป Lala ใหม่ คราวนี้จะมันจะปรับครึ่งจอแบบนี้ได้ เห็นไหม ถ้าทีแรกเราไม่ได้ปรับมันปรับอย่างนี้ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวกดงานแล้วกัน พอเราปรับแบบนี้แล้วอ่ะ มันจะมาอยู่งานจะมาอยู่ตรงนี้ที่เดียวเนี่ยอ่ะตรง wallet เนี่ยบน wallet นิดนึงจะกดที่เดียวหมดเลย แล้วก็เปิดโหมดดัน ซี พี ยู ผมเปิดสุดหมดนะ สุดหมดเลย หรือทัดไว้ครึ่งหนึ่งก็ได้อ่ะลองเอาทัดครึ่งหนึ่งก่อนแต่ทัดอันนี้ปกตินะไม่ไม่ปรับไม่ยุ่ง อันนี้แล้วแต่คนไล่ ดูดิว่าได้งานไหม แต่มันจะกดตำแหน่งเดียวเลยครับตำตำแหน่งเนี้ยนี่ที่เนี่ย จอปรับ อ่าตรงสเกลภาพอันล่างอ่ะสามร้อยยี่สิบ มันจะปรับได้แค่นั้นคือใหญ่สุดแล้วของ Black Shark Black Shark สอง Pro ก็เหมือนกัน อันนี้ Black Shark สอง แล้วก็โหลดแอปตัวปรับอักษร อ่าเมื่อกี้ให้ดูแล้วเดี๋ยวไปย้อนดูแล้วกันนะครับโหลดตัวนั้นมาแล้วก็เปิด อ่าวาร์ปครับงานวาร์ปเห็นไหม กดตรงจุดนะตรงนี้นะ เข้าไปตั้งค่าแบบที่ผมตั้งนะครับ อ่ารุ่น Black Shark สองกับ Black Shark สอง Pro นะ แต่อันนี้ผมอยู่ชานเมืองงานงานวาร์ปแล้วคนสมัครเยอะ ท็อปแบ่งครึ่งจอแทบจะอยู่แค่นี้เราเลื่อนมาข้างล่างนิดหนึ่งไม่ไม่ต้องไปหมดนะแค่ข้างล่างนิดหนึ่ง ไม่หนักอะต้องถือกดผมถนัดถือกด อ่ะผมถือกดแล้วกัน ต้องแย่งแย่งกันกดเหมือนเดิมพอปรับหายตรงจุดได้นี่ก็กดแย่งกันกดเหมือนเดิมครับเครื่องไม่ได้รูทนะครับเครื่องเดิมหมดเลย ผมว่าผมดัน ซี พี ยู สุดดีกว่า สุดแล้วเหมือนจะกดง่ายกว่า สุดหมดเลยสามขีดนะครับ ส่วนส่วนไอ้ ปรับภาพตรงเนี้ยเท่าเดิมไม่ไม่ได้ยุ่ง ตรงเนี้ยเท่าเดิมเห็นปะผมจะไม่ยุ่ง หรือว่าใครลองไล่ปรับดูแล้วกันเอาที่เข้ามือเราครับ แต่ปรับภาพเท่านี้หมดเลยให้มันตรงจุด บน wallet เห็นไหม อ่าบน wallet นี่นะคำว่า wallet เนี่ยข้างข้างบน wallet นิดนึง ข้างบน wallet นะครับอืม ยังไงขอคลิปนี้ขอเก้าทีแล้วกันกดไม่ได้ก็พอจบคลิปให้รู้ว่าปรับแบบนี้ แล้วมันจะกดตรงตรงนี้ตรงที่ผมซอยนิ้วเนี่ย แปดนาทีพอดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดฟิล์มให้เขาด้วยครับ เพราะผมเป็นแบตแล้วฟิล์มผมมีแล้วก็เดี๋ยวใส่ฟิล์มให้ด้วยเลย เปลี่ยนซิลิโคนให้มัน ร้อนช้าลง ให้มันร้อนช้าลง ไม่ใช่ว่าร้อนเร็วขึ้น ร้อนมันก็ร้อนนั่นแหละแต่เครื่องมันจะร้อนจะร้อนยากกว่าเดิมนิดหนึ่งเพราะมันเปลี่ยนซิลิโคนแล้ว อ่ะหกนาทีห้าสิบ ขออีกหนึ่งนาทีพอไม่ไม่มาก็พอแล้วจะใส่ฟิล์มแล้วพอเข้ามารับเครื่องประมาณหกโมงเย็น เดี๋ยวติดฟิล์มให้เขาก่อนของเก่าฟิล์มกระจกแตกแบตบวม จอข้างนี้บินบินมาติดเลยข้างเนี้ย เนี่ย มันบินเข้าไปพับพับจออ้างไงผมต้องแงะออกตอนนี้ผมแงะออก แต่ตรงตรงเล็บผมเนี่ยผมแงะออก ไม่งั้นใส่จอไม่ได้ อ่ะไม่มีงานแล้วผมจบคลิปแล้วกันแต่มันกดตรงนี้นะพอพอปรับแล้วจะกดตรงจุดตรงนี้หมดเลยนะเนี่ยนิ้วผมลง โอเคกดฝากไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวมีอะไรดีผมจะลง YouTube อีกครับ จบคลิปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ